สมการในการเมืองไทยก็ยังอยู่ในสามสีนี้แหละครับ
ครับ
ถ้าหนึ่งบวกสอง สามก็เป็นฝ่ายค้านถ้าสองบวกสาม หนึ่งก็เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ถ้าสีใดคือในสามสีเนี้ยเขาจับมือกันได้แค่สอง
อ่า
สอง
จับสามไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
จับสามไม่ได้เดี่ยวเดียวก็ไม่ได้นะครับเป็นแค่สีเดียวอยู่เดียวเดียวก็ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
อ่า
ลำบากนะดูจากโครงสร้างคะแนนแล้วอยู่เดียวเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าอันแรกที่สุดนะครับหนึ่งไม่มีพรรคใดชนะแบบแลนสไลด์เกินครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นต้องเอาพรรคที่สามหรือพรรคที่สองมาเป็นรัฐบาลร่วม
ตอนนี้มีสองพรรคที่หลักร้อยแล้วนะครับภูมิใจ
ครับ
นั่นก็คือ
ไทยสองศูนย์หนึ่ง
ภูมิใจไทย
อ่ะ
และก็ประชาชน
กับ ส้มครับ
เออ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดทั้งสองพรรคนะครับ
อืม
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่สองพรรคเนี้ยมารวมกันยากที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดอำนาจการต่อรองสูงสุด
ครับ อ่า
จะไปอยู่ที่ขั้วแดงครับ
อ่ะแล้วมาดูสูตรแล้วกันผู้ชมนั่งลุ้นแล้วกันว่าตัวเองอยากได้สูตรรัฐบาลแบบไหน
ครับ มาดู อ่า มันมีพี่วีบอกมีหกสูตร
เอาสูตรแรกก่อนสูตรนี้ดูมีความเป็นไปได้มากสุด
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขยายความสูตรหนึ่งเนี่ยสามพรรค
เดี๋ยวไปนั่นกัน อ่ะ ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำสูตรสอง
โอ้ สูตรสองภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว
อ่า
ไม่แน่อย่าเพิ่งกาออก
เป็นไปไม่ได้แล้ว
อ่าเป็นยากเป็นยากแล้วกัน
อ่า ไม่ได้แล้ว
อ้าว
สูตรสาม
ครับ
ประชาชนซึ่งดูคะแนนแบบนี้ลำบากหน่อย
ฮะ ลำบากแล้ว
ประชาชนเพื่อไทยประชาธิปัตย์
อันนี้เขาก็เป็นสูตรที่ประชาชนฝันแต่
อ่า
สูตรในฝัน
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 ก็ได้แต่ฝันไป
เอา
ครับ
ไม่ลองดูคะแนนที่เป็นทางการ
อาสูตรที่สี่
สูตรที่สี่ประชาชนเพื่อไทยกล้าทำ
อันนี้เป็นไปไม่ได้
เป็นมาไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าประชาชนประกาศแล้วว่าไม่เอากล้าทำ
ไม่เอาก็ทำจบอ่ะ
อ่าจบอีก
สูตรที่ห้าประชาชนภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ก็ยังมีโอกาสถ้า
ยังมีโอกาส
ถ้าแต่ว่าคุณเท้งไปบอกว่าไม่โหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกอี
อ่า
ไม่ไม่นี่ไอ้ไอ้นูทีนอวดให้เขาไง
กรอบ ก็เขาก็เขาได้ต่ำกว่า
ไม่เดี๋ยวคะแนนยังไม่ทางการ
อ๋อโอเค
อ่า
เราพูดเราพูดรอมันเสด็จน้ำก่อน
โอเคโอเคครับ
อ่า
สูตรที่หกประชาชนภูมิใจไทยกล้าทำก็โอกาสน้อย
ไม่ได้แล้ว
เพราะประชาชนก็บอกไม่ร่วมกล้าทำนี่เพราะฉะนั้นดูสูตรนี้แล้วเนี่ยอยากลุ้นสูตรไหนอยากลุ้นสูตรไหนที่เป็นรัฐบาล
ไม่เอากล้าทำไม่ร่วมกล้าทำ คือลุ้นก็ลุ้นนะแต่เรามาขยายความว่ารัฐบาลที่จะมีเสถียรภาพต้องเป็นรัฐบาลสามร้อยเสียง
ครับ รัฐบาลสามร้อยเสียง
ครับรัฐบาล
สูตรรัฐบาลสามร้อยเสียง
อ่า
แล้วก็จะได้โควต้า
ถ้าหารโควต้าแล้วรัฐมนตรีหนึ่งคนต่อสส
รัฐมนตรี
แปดจุดห้า คน
เพราะฉะนั้นแต่ละกวนแต่ละมุ้ง
ครับ
อ่า
แต่ละกลุ่มเนี่ยไปคำนวณของตัวเองฮะว่าได้ถึงแปดเสียงไหม
ฮะ ถ้าเราดูสูตรรัฐบาลที่บอกว่ามีโอกาสมากที่สุดนะตอนนี้คือสูตรนี้
สูตรนี้นะ นี่
ภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำสูตรนี้รวมแล้วถ้าตัวเลขประมาณนี้หรือน้อยกว่านี้นิดหน่อยต่างๆเนี่ย
ก็สามร้อยนะ
ประมาณสามร้อย
สามร้อยสูตรนี้สามร้อย
สามร้อยเสียง
สูตรนี้
รัฐบาลสูตรนี้เป็นสูตรรัฐบาลเดิมครับ
อ่า
เป็นผัดซีอิ๊วเหมือนเดิมครับเพียงแต่เปลี่ยนหัวจากเดิมทีเพื่อไทยภูมิใจไทยกล้าทำครับ
อ่า ครับหมาย
เออ
แปรสภาพหัวมาเป็นภูมิใจไทยนำเพื่อไทยตาม
ถึงว่า หมายถึงว่ารัฐบาล
และกล้าทำ
หมายถึง
ซึ่ง
สนับสนุน
รัฐบาลหลังเลือกตั้งปีหกหก
ถ้าเป็นสูตรนี้
ใช่
ไม่ใช่รัฐบาลปลายปีหกแปด
ไปอ่า
ซึ่งถ้าสูตรนี้ก็เท่ากับว่าประชาชนและประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
อืม
เป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายค้าน
เหนื่อยฮะ
นี่มันขาดไปอย่างเดียวเนี่ยตัวเนี้ยมันขาดไปอย่างเดียวเนี่ยรู้ว่าไม่งั้นก็กลายเป็นรัฐบาลเดิม
ครับ
ครับประชาชาติประชาชาติ
ขาดอะไรรู้ไหมขาดพรรคประชาชาติครับ
ประชาชาติเป็นลำบาก ต้องบอกงี้เพราะว่าเขาเนี่ยอภิปรายภูมิใจไทยและก็ต่อนอกจากอภิปรายแล้วตอนเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
อ่า ครับ ก็ไล่สอยภูมิใจ
ก็ไป
เดี๋ยว
ไทยกับคดีสวนี่แหละ
เดี๋ยวครับ
อ่า
คุณวิเคราะห์หรือว่า insight
วิเคราะห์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 
คุณ insight คุณวิเคราะห์หรือ insight เอาให้ชัด
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์
ประชาชนก็ได้แยกแยะถูกว่า
วิเคราะห์
สิ่งที่คุณพูดอ่ะ คุณวิเคราะห์หรือว่า
วิ
insight
วิเคราะห์
อ่า
ผมว่าไม่น่าใช่ คือตัวนี้นะครับว่าประชาธิปัตย์กับประชาชนเนี่ยฝ่ายค้าน
ครับ อ่า อืม
สนุกสนานครับ
อ่า
ผมชอบการสูตรนี้ฝ่ายค้านสองพรรคเนี่ยถ้าเป็นวันนี้
อ่า อ่า
โอ้โหสนุก
และสูตรที่เราบอกเนี้ย
นี่ พี่พี่ช้างสูตรนี้นะผมฟังแกนนำอย่างน้อยสองพรรคไอ้ไอ้สูตรเมื่อกี้นะ
อ่า ครับ
ครับ
ที่บอกว่าภูมิใจไทย
อ่า
เพื่อไทยและกล้าทำ
ครับ
เขากลัวเรื่องเดียวครับ
ครับ
เขาบอกว่าอาวุธของฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
จะเป็นปรมาณูเลยครับเป็นหนึ่งปรมาณูสองคือ
เพราะเขากลัว
sniper
เขากลัวฟ้าผสมส้มเหรอ
<laughs> ใช่เขากลัวมากฝ่ายค้านถ้าสองพรรคนั้นไปอยู่
อ่า ทีนี้
รัฐบาลงอนแง่น
อันนี้มันมีสูตรนี้เหมือนกันไม่เอาไม่เอากล้าทำไหมเอาประชาธิปัตย์เข้ามาแทนไหม
อืม อ่า
โอ้สูตรนี้ก็คือตัดขา
นี่
ก็
ฝ่ายฝ่ายค้านไป
แต่สูตรนี้มันปิ่มปิ่มสามร้อย
ปิมปิม
ใช่
อ่า
เป็นสามร้อยมันดูที่
ยังไม่ถึง
มันดูอย่างเดียวดูว่าฟ้าเนี่ยไอ้ยี่สิบบวกเนี่ย
ยี่สิบบวก
มันจะบวกเท่าไหร่ครับ
อ่า
เออ
อ่าปัจจัยอยู่ตรงนี้แหละครับ
แล้วก็แต่ยากตรงที่ว่า
และ
ยากตรงที่ว่า
อืม
ฟ้าจะไม่เอา
อ่าอันนี้
ถ้าถ้าผม
มันไม่เหมือนฟ้าแบบเฉลิมชัยนะ
ใช่
นี่ฟ้าพิสิทธิ์นะ
นี่อภิสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ต้นทำพรรคมารอบนี้ทำเรื่องเดียวครับฟื้นพรรคด้วยการสร้างสัญลักษณ์ในกระบวนการทำงานในสภา
อ่ะเห็น
คือถ้าถ้ายังยึดหลักเดิมว่ากลับมาเพื่อฟื้นฟูพรรคเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ครั้งนี้ถ้าได้คะแนนขนาดนี้ไม่ควรเป็นรัฐบาล
ไม่เป็นเขาเมื่อกี้คุณอภิสิทธิ์แถลงแล้ว
ไม่ควรเป็นรัฐบาล ถ้าฟังดูนะ
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาทำพรรค สามสี่ เดือน
เออ
อ่า
เรายังมีเวลาที่ต้องทำพรรคอีกเพราะฉะนั้นขอทำงานในสภา
ใช่
ขอทำงานในสภาและยังไม่มีใครติดต่อมาณเวลานี้
อืม
อ่า
<laughs> เวลานี้ก็ติดต่อหมดแล้วก็
อ่าก็ติดต่อแปลว่าสูตรนี้เป็นไปได้ยากแล้วเมื่อกี้
ก็
อ่า
เอ้า
ก็ถือว่ายังไม่ปิดแต่ยากแล้วกันฮะ
สูตรที่ประชาชน เพื่อไทยและประชาธิปัตย์จะตั้งรัฐบาลอันนี้ก็เป็นสูตรในฝันอันหนึ่งนะ
สูตรไหนบ้าง
อืม
อ่าสูตรเนี้ยสูตรเนี้ย
สูตรนี้
สูตรนี้เป็นพรรคประชาชนฝันครับ
อ่า
สูตรเนี้ย
ฝันครับ
ฝันของพรรคประชาชน
ผมอยากเห็น หนึ่งผมอยากเห็นอะไรเห็นประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า ใช่
ยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะ
แต่ความฝันนี้เป็นความฝันที่อภิสิทธิ์อ่ะไม่ฝันด้วยครับ
อ่า อ่า
คนในประชาธิปัตย์ก็ไม่ฝันด้วยกับสูตรนี้
ผมว่าถ้าเข้าเนี่ยก็
อ่า
มีลุงชวนคนแรก <laughs> คือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นคู่แข่งมาตลอดตั้งแต่
อ่า
อ่า
ตั้งแต่เลือกตั้งปีสี่สี่
ถูก
ครับ
แต่ถึงตอนนี้บริบทการเมืองก็เปลี่ยนไปเยอะ
ต้องครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาเขามีแค้นกันตั้งแต่ปีสามแปด
อ่า
อ่าไม่ใช่แค่เลือกตั้งสี่สี่
ก็อย่างที่บอกฮะถ้าใครรู้ประวัติศาสตร์จริงๆคุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก่อนที่จะตั้งพรรคไทยรักไทย
อ่า คือผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ
อ่า
ทำไมปีสามแปดปีสามแปดเนี่ยก็ประชาธิปัตย์เชื่อว่าเป็นเพราะคุณทักษิณนี่แหละ
ใช่
ไปชักชวนคุณจำลองให้ถอนตัว
ถูกต้อง
ตอนเรื่องสบก
ออกจาก อ๋อ
เออ
อ่าอ่า
นั่นแหละ
ก็เลยกลายเป็นปมปัญหา
ถูกต้อง
คุณเนี่ยชอบชอบจำเรื่องเก่า
แล้วแล้วแล้ว แล้ว
<laughs> เอาประวัติศาสตร์เรื่องเก่ามาเล่านะ
แต่ตอนนี้ของเราเนี่ยยังไม่ได้นายกนะฮะ
ครับ
อาจจะถึงพฤษภาถึงจะได้นายก
อ่า
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลือกเราเดียวเราเนี่ยก็ได้แล้วนะฮะ
เขาได้แล้ว
ก็ได้แล้วเหรอ
ญี่ปุ่นนี่ได้แล้วเลือกวันนี้ได้วันนี้เลย
ทำไมก็ได้เร็วจัง
เพราะพรรค แอล ดี พี เนี่ยชนะแบบถล่มทลาย
ครับ
อ่า
นะผู้นำพรรค แอล ดี พี คนเดิม
ครับ
เฮ้ยแต่ของเราถ้าแบบภูมิใจไทยได้หลักเกินร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ยหรือว่าถึงสองร้อยเนี่ยถือว่าก็ถล่มทลายนะ
นะ ไม่ถล่มทลายของเขาเนี่ยเห็นไหมมีสสทั้งหมดได้สี่ร้อยหกสิบห้าที่นั่ง
เขาปาไปสามหก
เขาได้ไปสามร้อยหกสิบหกเขาเรียกว่าแลนสไลด์
อันนี้แลนสไลด์ของจริงเออนั่นแหละ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคราวนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นคนเดิม